หลังจากที่มีวัคซีนออกมาจำหน่าย นะครับสิ่งที่ตามมาก็กลับกลายเป็นเรื่องของสงครามทางการค้านะครับค้าอะไรค้าวัคซีน นะครับเป็นประเด็นเชิงการต่อสู้นะครับของมหาอำนาจที่ได้ประโยชน์ที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์สงครามไวรัสนี้เกิดขึ้นมาจากอะไรเกิดขึ้นมาจากในฝั่งยุโรป เผชิญกับปัญหาสถานการณ์เศรษฐกิจที่กำลังตกต่ำนะครับหลายประเทศได้มีการออกมายืนยันแล้วว่าเหตุการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดไปทั่วโลกเนี่ย เกิดจาก การตัดต่อพันธุกรรมซึ่งอยู่ในห้องแลบนะครับประเทศแรกที่ออกมาเคลื่อนไหวนั้นก็เป็นประเทศบราซิลแล้วก็กล่าวหาไปยังฝั่งจีนในขณะที่จีนก่อนหน้านั้นก็กล่าวหาไปยังสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาก็กล่าวหาไปยังฝั่งจีนทำให้เราเห็นชัดเจนข้อมูลที่อยู่ตรงกันก็คือว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า นั้นนะครับไม่ได้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติแต่มีการตัดต่อพันธุกรรมและสร้างขึ้นมา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้คงหนีไม่พ้นสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับการเคลื่อนไหวครั้งนี้นะครับคงเป็นประเด็นที่ต้องยอมรับฮะหุ้นส่วนต้องติดตามเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้โควิด สิบเก้า นั้นตกลงประเด็นเรื่องของวัคซีนอันไหนดีที่สุดและก็โลกจะแก้ปัญหาวัคซีนกันอย่างไร โป๊ปฟรานซิสนะครับก็สนับสนุนระงับ สิทธิบัตรนะครับวัคซีนโควิด สิบเก้า เป็นการชั่วคราว เพื่อช่วยประเทศที่ยากจนนะครับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสทรงออกมาสนับสนุนการสละสิทธิบัตร วัคซีนโควิด สิบเก้า เป็นการชั่วคราวนะครับเพื่อเพิ่มปริมาณการผลิตนะครับวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับประเทศยากจนนะครับข้อความทางวิดีโอคอลนะฮะคอนเสิร์ตแว็กไลฟ์มีการระบุแบบนั้น สมเด็จพระสันตะปาปาชาวอาร์เจนตินานะครับทรงสนับสนุนให้เข้าถึงวัคซีนแบบทั่วหน้าและระงับสิทธิ ทางปัญญา นะครับชั่วคราวนะครับคลิปเสียงภาษาสเปนนี้มีการระบุนะครับบอกว่าพระสันตะปาปาซึ่งตรัสถึงความจำเป็นในการแบ่งปันวัคซีนอยู่บ่อยครั้งทรงประณามเชื้อไวรัสความเห็นแก่ตัวที่ทำให้พวกเขานะครับไม่แยแสความยากของผู้คนอื่นนะครับเชื้อไวรัสกลายพันธุ์นี้กลายเป็นลัทธิชาตินิยมที่ขัดขวางนะครับการเข้าถึงวัคซีนอย่างทั่วหน้านะครับพระองค์ได้ตรัสแบบนั้น ความคิดของพระองค์นะครับออกมาหลังจากที่สหรัฐอเมริกาประกาศสนับสนุนนะครับสละสิทธิบัตรวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ทั่วโลกการเคลื่อนไหวดังกล่าวถูกต่อต้านอย่างรุนแรงนะครับ จากผู้ผลิตยานะครับเนื่องจากพวกเขาเห็นว่าจะสร้างบรรทัดฐานที่อาจจะคุกคามนวัตกรรมในอนาคตนะครับและยืนกรานว่าการกระทำเช่นนี้ไม่ได้ทำให้ ผลิตรวดเร็วขึ้นแต่อย่างใดนะครับเจ้าชายเฮร์รี่ของอังกฤษผู้มีชื่อเสียงหลายคนรวมถึง เจนนิเฟอร์โลเปสนะครับที่เข้าร่วมคอนเสิร์ต Vax Live นะครับ The Concert to Return the World นะครับเรียกร้องให้มีการแจกจ่ายวัคซีนทั่วโลกโดยรวดเร็วและเข้าถึงมากกว่านี้ในขณะที่รัสเซียและสหประชาชาติก็เห็นด้วยกับมาตรการดังกล่าว อี ยู หรือสหภาพยุโรปนะครับก็ ลงนามข้อตกลงนะครับ จัดซื้อวัคซีนของไฟเซอร์นะครับอีก หนึ่งจุดแปด พันล้านโดส สหภาพยุโรปนะครับมีการลงนาม ข้อตกลงกับบริษัท BioNTech นะครับและก็ไฟเซอร์ในการจัดซื้อวัคซีนต่อต้านโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งจุดแปด พันล้านโดสนะครับ ประธานคณะกรรมการนะครับของยุโรปนะมีการระบุเช่นนั้นนะครับข้อตกลงฉบับนี้นอกเหนือจากข้อตกลงจัดซื้อวัคซีน หก ล้านโดสโดยที่คณะกรรมาธิการได้ลงนามไปแล้วมีจุดประสงค์เพื่อให้ อี ยู มีประชากรนะครับที่มีประชากร สี่ร้อยห้าสิบ ล้านคน มีวัคซีนเพียงพอสำหรับการฉีดนะครับ booster อี ยู ระบุนะครับมันยังช่วยขยายการฉีดในหมู่เยาวชนที่มีไว้สำหรับการส่งออกไปยังประเทศรายได้ต่ำนะครับกว่า อี ยู ด้วยระบุการ เสริมลักษณะดังกล่าวนะครับที่ BioNTech และ Pfizer ผู้ผลิตยารายอื่นใช้รับการพิสูจน์แล้วว่าปลอดภัยมีประสิทธิภาพนะครับสำหรับ บริษัทสยาม BioNTech ของเยอรมนีและ Pfizer ของสหรัฐอเมริกานะครับเพิ่มการจัดหาวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่มีการผลิตในยุโรปนะครับและปัจจุบันวัคซีนตัวนี้เป็นตัวหลักที่ถูกใช้ในยุโรปเช่นกัน ผู้นำของเยอรมนีนะครับก็จี้สหรัฐอเมริกาส่งออกวัคซีนที่ผลิตในประเทศได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนายกรัฐมนตรีแองเกลาเมเคิลนะครับของเยอรมนี ให้สหรัฐอเมริกาส่งออกวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ที่ผลิตในประเทศขณะเดียวกันเธอยังคัดค้านเสียงเรียกร้องจากวอชิงตันที่จะระงับสิทธิบัตรวัคซีน นะครับในการแถลงข่าวนะครับหลังพูดคุยกับกลุ่มผู้นำ อี ยู เมเคิลย้ำว่าเธอไม่เห็นด้วยกับการเรียกร้องให้บริษัทผู้ผลิตยาทั้งหลายยกเลิก สิทธิคุ้มครอง ทรัพย์สินทางปัญญาของวัคซีนนะครับผู้นำกลุ่มเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดของยุโรปเน้นย้ำถึงความสำคัญการส่งเสริมนวัตกรรมโดยกล่าวว่ามันต้องไม่อ่อนแอลงนะครับจนไปถึงขนาดไม่สามารถคิดค้นวิธีการจัดหา กับ จัดการกับไวรัสสายพันธุ์ใหม่ได้วัคซีนเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความอ่อนไหวเธอกล่าวแบบนั้นนะครับและเยอรมนีก็เป็นประเทศหนึ่งที่ผลิตวัคซีนเช่นกัน กองทัพพม่านะครับมีการเคลื่อนไหวขึ้นบัญชีดำรัฐบาลเงาเป็นขบวนการก่อการร้ายนะครับหลังตั้งกองกำลังปกป้องประชาชนและเป็นกองกำลังติดอาวุธ คณะทหารผู้ปกครองพม่านะครับตราหน้ารัฐบาลเอกภาพแห่งชาติในฐานะกลุ่มก่อการร้ายและกล่าวโทษพวกเขาต่อเหตุวางระเบิดวางเพลิงและฆาตกรรมต่างๆนานาตามรายงานของสื่อมวลชนที่ควบคุมโดยภาครัฐ นะครับในวันเสาร์ที่ผ่านมากองทัพพม่าพยายามควบคุมความสงบเรียบร้อยตั้งแต่ ก่อตั้งก่อเกิดรัฐประหารมาตั้งแต่ถึงที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับพร้อมควบคุมตัวนางองซานซูจีผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยมีรายงานเกิดเหตุระเบิดแทบทุกวันและเกิดกองกำลังติดอาวุธนะท้องถิ่นถูกจัดขึ้นเพื่อเผชิญหน้ากับฝั่งของทหารขณะเดียวกันการชุมนุมต่อต้านคณะรัฐประหารทั่วประเทศไม่มีทีท่าจะหยุดลงเช่นเดียวกับการ ประงานประท้วงต่อต้านรัฐบาลที่ทำให้เศรษฐกิจกลายเป็นอัมพาต ฝรั่งเศสนะครับได้ทำการวอนสหรัฐอเมริกาเลิกส่งออกวัคซีนโควิด สิบเก้า หลังมากันผลิตป้อนนะครับเฉพาะตลาดของตนเอง ประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครองแห่งฝรั่งเศสนะครับเรียกร้องให้สหรัฐอเมริกายกเลิกข้อจำกัดการส่งออกวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า และวัตถุดิบสำหรับผลิตวัคซีนคำวิงวอนที่มีขึ้นท่ามกลางความเห็นต่างระหว่างชาติในยุโรปกับอเมริกา เกี่ยวกับแนวทางเพิ่มกำลังการผลิตวัคซีนโควิด สิบเก้า ทั่วโลก ปัจจัยนี้นะครับมีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้วกว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ล้านโดส อย่างไรก็ตามจากข้อมูลของ เอ เอฟ พี นะครับมีการระบุว่าจำนวนดังกล่าวมีไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เป็นการฉีดให้กับประชาชน ยี่สิบเก้า ชาติที่ยากจนที่สุด ในทางตรงข้ามกันนะฮะบรรดาประเทศร่ำรวยทั้งหลายกำลังเร่งดำเนินการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า โดยในสหราชอาณาจักรมีประชาชนของพวกเขาได้รับวัคซีนโดสแรกไปแล้วราวประมาณ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และใน สหรัฐอเมริกานะครับมีผู้ได้รับวัคซีนโดสแรกไปแล้ว หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องจับตากันใหญ่นะครับซากจรวดของจีนหลุดวงโคจรกำลังดิ่งเข้าใส่โลกนะครับคาดใกล้ทะลุชั้นบรรยากาศ เศษซากจรวดขนาดใหญ่นะครับที่สุดของจีนที่ถูกปล่อยออกมาจากฐานเมื่อช่วงปลายเดือนเมษายน คาดหมายว่าจะดิ่งกลับลงมาทะลุชั้นบรรยากาศ โลกในช่วงค่ำ นะครับตามเวลามาตรฐานนะครับของกรีนิชนะครับจากการเปิดเผยของศูนย์ติดตามยุโรปและสหรัฐอเมริกา กระทรวงการต่างประเทศของจีนยืนยันนะครับว่าเศษซากเกือบทั้งหมดของจรวดถูกเผาไหม้ นะครับระหว่างกลับเข้าชั้นบรรยากาศของโลกนะครับและมีความเป็นไปได้สูงที่จะไม่ก่อเกิดอันตรายใดๆหลังจากที่สหรัฐอเมริกาออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้ว่ากองบัญชาการอวกาศแห่งอเมริกันกำลังติดตามสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าการกลับสู่ชั้นบรรยากาศโลกของเศษซากจรวดที่ไม่อยู่ในการควบคุมของจีน เป็นที่ฮือฮาอย่างมากฮะ ปรากฏว่าค่าของตำรวจลับอารักขาอิง วงก้านะฮะตกเป็นเงินถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน หลังทรัมป์พ้นจากตำแหน่ง สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่า Watchdog ภาคสังคมอเมริกันชนนะฮะได้มีการชี้ว่าคนอเมริกันต้องจ่ายภาษีค่าตำรวจลับอารักขา ลูกๆนะฮะที่โตแล้วของอดีตผู้นำสหรัฐอเมริกานั้นสี่คน บุตรสาวคนโต อีวองกาทรัมป์ครอบครัวมีบุตรเขยรวมอยู่ในนั้นหลังจากที่ทรัมป์ลงจากตำแหน่งนะครับในเดือนมกราคมตกเป็นเงินถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนนะครับแต่คนทั้งหมดถูกตัดการเข้าถึงข้อมูลชั้นความลับหนังสือพิมพ์ The Guardian ของอังกฤษรายงานว่าตามปกติแล้วนะครับครอบครัวหมายเลขหนึ่งของสมาชิกครอบครัวของประธานาธิบดีกำลังจะหมดสมัยไม่ได้รับการคุ้มครองจากตำรวจลับอีกต่อไปนะครับเว้นแต่ในกรณีของบุตรที่โตแล้วทั้งสี่คนของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับเนื่องจากว่าในสมัยที่ยังคงอยู่ในตำแหน่งได้ลงนามคำสั่งขยายการคุ้มครองออกไปอีกครึ่งปีหลังจากที่เขาไม่ได้เป็นประธานาธิบดีต่อไปนะครับอ้างอิงจากข้อมูลข้อมูลของพลเมือง เพื่อจริยธรรม ซึ่งกลุ่มมีการตรวจสอบภาคสังคมได้ยื่นขอให้มีการเปิดเผยข้อมูลเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่รวมอยู่ในการอารักขาบ้านพักต่างๆของทรัมป์ได้แก่รัฐนิวเจอร์เซียนะครับเมืองปาล์มบีชรัฐฟลอริดาไบอาร์ตลิฟนะครับในรัฐนิวยอร์กซึ่งหากว่ารวมปัจจัยนี้เข้าไปกลุ่มชี้ว่าตัวเลขจะสูงมากกว่านี้ ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับสถานการณ์การต่างประเทศ ตอนนี้นะครับต้องยอมรับว่านะครับเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า การเรียกร้องยกเลิกสิทธิบัตร นะครับกำลังเป็นประเด็นสำคัญซึ่งตอนนี้ก็ปรากฏว่าประเทศที่กำลังผลิตวัคซีนโควิด สิบเก้า จำหน่ายไปทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทค เอสตราเซเนกา นะครับก็โดยส่วนใหญ่ก็เป็นประเทศในฝั่งของมหาอำนาจไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาอังกฤษ นะครับจีนรัสเซียและตอนนี้ก็มีเยอรมนีนะครับที่ทำการผลิต ปรากฏว่าหลังจากที่โจไบเดนประธานาธิบดีนะครับของสหรัฐอเมริกาเรียกร้องที่จะให้มีการยกเลิกสิทธิบัตรทำให้สหรัฐอเมริกาและประเทศอื่นนั้นต้องเสียผลประโยชน์กลับได้รับการต่อต้าน นะครับจากผู้ผลิตวัคซีนโดยเฉพาะฝั่งของเยอรมนีเพราะว่าจะทำให้รายได้ของประเทศนั้นหดลง ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับ คงเห็นชัดเจนหลังจาก ยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงกำลังเกิดขึ้น นะครับประเด็นที่สำคัญตอนนี้นะครับหลังจากที่มีวัคซีนออกมาจำหน่าย นะครับสิ่งที่ตามมาก็กลับกลายเป็นเรื่องของสงครามทางการค้านะครับค้าอะไรค้าวัคซีน นะครับเป็นประเด็นเชิงการต่อสู้นะครับของมหาอำนาจที่ได้ประโยชน์ที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์สงครามไวรัสนี้เกิดขึ้นมาจากอะไรเกิดขึ้นมาจากในฝั่งยุโรป เผชิญกับปัญหาสถานการณ์เศรษฐกิจที่กำลังตกต่ำนะครับหลายประเทศได้มีการออกมายืนยันแล้วว่าเหตุการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดไปทั่วโลกเนี่ย เกิดจาก การตัดต่อพันธุกรรมซึ่งอยู่ในห้องแลบนะครับประเทศแรกที่ออกมาเคลื่อนไหวนั้นก็เป็นประเทศบราซิลแล้วก็กล่าวหาไปยังฝั่งจีนในขณะที่จีนก่อนหน้านั้นก็กล่าวหาไปยังสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาก็กล่าวหาไปยังฝั่งจีนทำให้เราเห็นชัดเจนข้อมูลที่อยู่ตรงกันก็คือว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า นั้นนะครับไม่ได้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติแต่มีการตัดต่อพันธุกรรมและสร้างขึ้นมานะครับประเทศที่ได้ประโยชน์สูงสุดสำหรับวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับก็คือประเทศที่จดทะเบียนวัคตัวจดทะเบียนโควิด สิบเก้า นั้นเป็นของตัวเองและที่สำคัญประเทศที่จดทะเบียนวัคซีนและได้ประโยชน์จากวัคซีนโควิด สิบเก้า จึงเป็นปัจจัยที่เราทำให้เห็นชี้ชัดว่าที่มาของโควิด สิบเก้า นั้นมาจากไหนทำไมเกิดการแพร่ระบาดไปทั่วโลกพออินเดียมีวัคซีนนะครับกำลังจะทำการขยายและแย่งตลาดปรากฏว่าอินเดียถูกถล่มด้วยไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งตอนนี้แพร่ระบาดหนัก เป็นอันดับสองของโลก นะครับอินเดียติดรายวัน สามถึงสี่ แสนรายนะครับตอนนี้ยังคงไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้และมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับในอินเดียในญี่ปุ่นนะครับในมาเลเซีย โดยยึดหลักของประเทศไทย เป็นสำคัญนะครับในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิด สิบเก้า หลังจากที่องค์การอนามัยโลกนะครับเห็นด้วยแล้วก็เชิญชวนให้ทั่วโลกใช้หลักการบริหารจัดการในสถานการณ์วิกฤตที่ประเทศไทยนำมาใช้ครั้งแรกเป็นตัวแบบในการจัดการโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดไปทั่วโลก นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
กอดใดใด ที่ใจเคยอุ่น แก้มละมุน ที่เราเคยหอมชื่นต้องห่างพลัน ทั้งยังรักกัน สุดฝืน รักกายเรากล้ำกลืนได้เพียงยืนกอดสายลม ปกป้องเธอด้วยความไกลห่าง ห่างกายกัน ป้องกันวันคืน คม อยู่กับเย้า บ้านเราคุ้มภัยเหมาะสม กอดกายกับสายลมให้ลมพัดใจไปกอดเธอ
อีกไม่นานเท่าใดอ้อมกอดนี้ จะคืนกลับ กลับไปหาหัวใจ ดวงนี้ที่ยังรักเสมอ ห่างกอดกันเพื่อวันพรุ่งนี้ของเธอ อดทนรอนะเอออยากกอดเธอรักเธอจึงห่างกาย
เหนื่อยแค่ไหน หัวใจไม่หวั่น ด้วยแรงควันที่เธอมอบด้วยใจ เสียงก็รู้สู้เพื่อทุกคนปลอดภัย ขอบคุณทุกหัวใจแม้ เราจะไกลเกินกอดกาย
อีกไม่นานเท่าใด อ้อมกอดนี้ จะคืนกลับ กลับไปหาหัวใจ ดวงนี้ที่ยังรักเสมอ ห่างกอดกัน เพื่อวันพรุ่งนี้ของเธอ อดทนรอนะเอออยากกอดเธอรักเธอจึงห่างกาย อีกไม่นานเท่าใด อ้อมกอดนี้ จะคืนกลับ กลับไปหาหัวใจ ดวงนี้ที่ยังรักเสมอ ห่างกอดกัน เพื่อวันพรุ่งนี้ของเธอ อดทนรอนะเอออยากกอดเธอรักเธอจึงห่างกาย อดทนรอนะเอออยากกอดเธอรักเธอจึงห่างกาย ก้าวเดินไปด้วยกันจนถึงวันเรานั้นได้กอดกัน